Welcome to Isaan Finland picking mushroom and thank you for watching. Don't forget subscribe Isaan Finland. สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดผึ้งหวานม่วนๆแซ่บๆดอกใหญ่ๆรุ่นนี้จ้ะ มามาม่วนม่วนนำกัน มามาไปเก็บเห็ดพี่น้อง เก็บเห็ดฝรั่ง
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
ฝรั่งฮ้อนถอดเสื้อ
โอ้ย
<laughs> จะไปเก็บเห็ดฮ้อนหลายพี่น้องมามามาตามมาดอกบักงามเลยจ้ะนี่มานี่นี่ดอกงามพอแล้วพอแล้วงาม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 
อืมโอ้ยช่วยช่วยตัด
โอ้ย สวยสวยตัดตีว่าสั้น
ตัด Quality หนึ่ง Quality บ้านหมู่สิบ
เมื่อล่ะคือกาไปเลยทหารนี่คือมันเฮ็ดดีแท้วะ
ดีแท้วะดีแท้วะโอ้แล้ว
เดี๋ยวดอกหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวดอกหนึ่งเอาสองดอก Meillä kyllä kävelee jo täällä ensimmäinen, eikä täällä löytyy sama sieni.
Tää ei näe aina, kun kävelee eläke yhdestä.
Niin. Mm. งามว่ะอันงามงาม beautiful
อืม
ฮิอุปุอืมอย่างงามเลยพี่น้องเบิ่งดูล่ะจ้ะอุ้ยงามงามงามได้รุ่นนี่แซ่บแซ่บหวานจ้วยจ้วยตัดเอาพี่น้องตุ่มตุ่มอ้วนอ้วนดอกอ้วนอ้วน No niin.
Oika. Hieno, hieno.
โอ้ย
Ykkösluokan tatti.
อุ้ยนำ
This quality number one. Some king bullet. Can do homemade pizza.
อืมใส่พิซซ่าแซ่บๆพี่น้อง
Mm.
เห็ด โอ้ย อันเต็กสิ sorry <laughs> อันกินข้าวอิ่มมาใหม่ๆแล้วก็มาเก็บเห็ดพี่น้อง เบิ่งแต่ว่าเห็ดเข้ม โอ้ย <laughs> ดอกนี่แม่พี่น้อง มาอวบมาใหญ่คักแท้ <laughs> อุ้ย พี่น้อง โอ้ย เห็ดขาวขาวอวบอวบ เท่าไปดอกนี่ โอ้ย เอาได้อยู่ เอาแตะขามัน เบิ่งพี่น้อง เกิดอยู่ผู้เดียวเฮ็ดโคโลอยู่ เอาเอาดีดี พออีกแล้ววะท่าน อ่าคือตาดีแท้วะ
Mm.
ฝรั่งตาดี เออ นั่นนี่ เอางัดงัดงัด เออหายใจแห้งเลย ก็ว่าสุนุด
Yeah.
เฮ็ดดีแท้วะ
Hmm?
อืม ปัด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  แม่นอิหยังล่ะพี่น้อง ปัด ซ่อนแท้ นี่ เอาได้แต่ขา